ก็เครียดดิแล้วกูก็พี่ก็เครียดหมดอะพี่ไม่ได้พี่ไม่เครียดหรอกไอ้สัตว์พี่ก็อยากไม่เครียดหรอก
แต่มันก็ฝึกมันก็ฝึกนะไม่ใช่มันไม่ฝึกนะ มันฝึกกับไอ้คนชื่อโปโลอ่ะ โปโลของแจ็คกี้อ่ะ แจ็คกี้ก็บอกว่าอยากให้มันเป็นถ้า มันไปฝึกแล้วมัน
ยินเสียงนะพี่ครับ
มาเขามาแล้วไม่ต้องรอแล้วมา
ได้แล้วได้เลย
มาเลยพี่สี่คนเหมือนเดิมเลยมา
ตามเพื่อน
เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะ
สี่คนเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลยมา
ลุงเดย์ไปไหนอ่ะลุงเดย์มาอยู่
ขวาหน่อย
ข้างหน้าช่วยหน่อยแพ้ข้างหน้าช่วยหน่อย
ขวา
มา
มา
สี่ตัว
คนดิจับดิจับตัวชาดิจับตัวชาดิเอาตัวชาดินั่นแหละตายเอาเนี่ยเพื่อนเปิดแล้ว
เพื่อนเปิดแล้วเพื่อนเปิดแล้ว
เข้าไปเอาศพมาดึงศพมาศพเพื่อนมาดึงศพมาดึงศพมาหลังศพมาหลังเร็วดึงศพมาดึงศพมาดึงศพไปด้วยดึงศพไปด้วยดึงศพไปด้วยชุบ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 ดิชุบดิชุบดิ
กักไกลๆกักไกลๆกักไกลๆกว่านี้หน่อยกักไกลๆหน่อย
เฮ้ยศพเห็นปะศพเอาดิ
กัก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 โฟกัสกักด้วย
โอ้โหแม่งเราตายกันเยอะมากอ่ะ อย่าเข้านะเอาเฟสรอ ดึงนะดึงไว้โอ้โหเหี้ยตรงกลางมึงโอ้โหเรามาเอาแต่ศพเพื่อนไอ้เหี้ยตรงกลางหายนะอย่างนั้นอ่ะต้องเอานะต้องเล่นตรงกลางก่อนนะ
เล่นก่อนได้ไหมตรงกลางเล่นก่อนได้ไหมเราก็เหลือเยอะอยู่
ไหว16คนไหว ตรงกลางเราเยอะเยอะเยอะมากเยอะมากตรงกลางอ่ะ
เล่นดีๆเล่นดีๆเล่นดี
รวมเล่นก่อนได้ปะรวมเล่นก่อนได้ปะ
ไปรวมเล่นก่อนเลยมันเล่นอยู่ตรงศพมัน4-5 ศพเลยพวกมันอยู่ตรงศพเราเพื่อนเรา5-6 คนเลยมึงกลืนก่อนตรงกลางอ่ะมึงกลืนยัง
มาพี่ตอนนี้เอารวมกันก่อนรวมกันก่อนรวมกัน
พี่พอกัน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 
อย่าเพิ่งย้อนอย่าเพิ่งย้อน
มารวมมาเอาศพมารวมมาเอาศพ
มามึงตัดมาเร็ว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 มันรี
ไว
เข้ามาได้มึงตัดสินใจเข้ามาเลยเข้ามาเลย
พี่ไป
มาได้มันยังไม่อุ้มศพมันยังไม่อุ้มศพ
ตอนนี้ก็ได้จะชนะได้จะชนะได้จะชนะ
แล้ววิ่งไปเอาศพด้วย
ย้ายดิย้ายดิใครไม่ได้ทำอะไรย้าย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 ฟังกูใครไม่ได้ทำอะไรย้ายย้ายศพย้ายศพย้ายศพ โดดโดดใครเจอสนามโดดดิ
เอา ไอ้กอด
ย้ายศพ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 
โง่ไอ้เหี้ย
โง่ไอ้เหี้ย
ย้ายศพมาตรงกลางใจเย็น
อะไรกูโดนอะไรอ่ะ
ไม่ฟังใจเย็นใจเย็นใจเย็น
กูโดนอะไรก่อน โอ้ห่วย
มาครับ นึกว่าเหรียญบ้า
ตรงนี้ก็ตายไอ้ตรงนี้ล่ะ ไอ้ตรงนี้ก็มาตรงนี้พอวิ่งมาเอาศพปุ๊บไอ้ตรงนี้ก็อยู่4-5 คน ห่วย เข้าใจไหมถ้าไม่เข้าใจจะวาดใหม่ เดี๋ยวนะให้ดูใหม่ อันนี้ชนกันทาง AMD วิ่งเข้าไปชน วิ่งชนตรงฝั่งเขาวิ่งมาอ้อมตรงนี้ นิดนึงถูกไหมของเราก็มีอ้อมมานิดนึง แต่ทีเนี้ยชนกันปุ๊บล่วงตรงเนี้ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บเขาเอาออกตรงนี้เลย
น้องโอเคครับไม่มีครับพี่เทส
เราอะ
เฉยๆ
เอาออกมาตรงนี้นี่เราเอาออกมาหลังบ้านแถวหลังบ้านเรา
ได้ยินครับผม
หลังจากนั้นปุ๊บเขาออกเป็นยาวออกเป็นยาวเพื่อนเราพอเกิดมาจากข้างหลังบ้านจะวิ่งมาเอาศพไม่ได้ ถ้าเจองี้แก้ยังไงเหรอ จากแผนตอนนะครับ ถ้าเจออย่างนี้
ขาดแลนไปใครจะเปลี่ยนมีด
ถ้าเจอกันอย่างนี้ถ้าชนกันอย่างนี้นะ ดับแรกเลยครับ ต้องแข็งครับ ต้องแข็ง แข็งครับต้องยืนให้ได้หลังจากนั้นนะครับเอาชนะไฟกลาง ชนะไฟกลางครับ
โทษครับ
ต้องแข่งตรงกลางครับแล้วก็ชนะไฟกลางหลังจากนั้นครับ สำคัญเลยที่สุด ก่อนจะแข่งชนะไฟกลาง ต้องอันนี้ด้วยครับดึงเพื่อนเร็วๆครับ ดึงศพเพื่อน ดึงเพื่อนครับอันนี้สำคัญ อันนี้จริงๆครับ คือตอนเนี้ย ไฟกลางก็ไม่แข็งดึงเพื่อนก็ช้า เละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยครับ ถูกไหมครับใครที่เห็นด้วยวงหนึ่งนะครับ ใครเห็นด้วยวงหนึ่งหน่อย ถูกต้องไหมครับเพราะว่าแจ็คอะครับเขาไม่เคยพูดเลยนะเขาเล่นมา เขาพูดเหมือนผมเป๊ะเลย เขาพูดเหมือนผมเป๊ะเลย ถูกไหม อย่างที่ผมบอกคนดูอะไม่กี่คำอะว่า เล่นกับซอยซ่า จะพูดยังไงอะมึงไม่ต้องอ้างอะไรแล้วอะเขายังแพ้ไอ้ สายสี่มึงชนะสายสี่แต่มึงมาแพ้เขาอะ เอาแล้วดีแก๊งกูไปไหนเนี่ยมันไม่มีใครเข้าดีมาเลยเนี่ย มา TS ก็ได้นะไม่ต้องดีละ ไอแลน TS ดิบอกไอแลน TS ตามเพื่อนเขา TS ดิ
ไฟให้มันแข็งเหมือนตอนจีบสาวเด้งน่อง
เออจริงนะแก๊งเรากูอย่างสั่งเลยเวลาแบบ ไปยืนยังไงรู้ป่ะไปยืนแบบเกาะแบบขี่เก๊กแบบโอ้ยกูอยากเปิดกล้องว่ะนี่มา ไปยืนยังไงรู้ไหมนี่ไปยืนอย่างนี้มาเดี๋ยวกูเปิดกล้องให้ดู เนี่ยยืนอย่างเงี้ย ไหนวะ เนี่ยไปยืนอย่างเงี้ย ป้าป้าทำอะไรป้าป้า ยืนอยู่ แอคอยู่เนี่ยยืนอยู่ไอ้ตรงนั่นแหละยืน พอมีเรื่องปุ๊บ โหลพี่ตอนเอาแม่งเลยไหมพี่อย่างเงี้ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ปะไปเล่นเดิมพัน เอาก่อนเลยครับเดี๋ยวผมจะไปนอนแล้ว นั่น โอ้โหไอ้เหี้ย ไปทางเก่งอ่ะ กูรั่วเลย ให้เย็ดแม่มันมีจริงๆนะเว้ย อ่ะไอแลนแล้วหนึ่งอ่ะกูพูดแบบไม่ละสาน้ำใจเลยไอแลนแล้วหนึ่งไอเด็กเตอร์อีกอ่ะ ไหนๆละ เนี่ย ไม่อย่างนั้นก็ยืนแบบเหม่อยืนเฉยๆอ่ะไม่งั้นก็ยืนอย่างเงี้ยกอดอกอ่ะที่มันเป็นท่ากอดอกแล้วพิงอย่างเงี้ย แป๊บ ยืมรถหน่อย โอ้กูเห็นแล้วกูแบบอะไรของมึงวะไอ้เหี้ย กูสั่งชิบหายเลย อ่ะมึงถามไอ้คิงดิคิงมีจริงไหมคิง คิงอยู่ในเมืองอ่ะคิงเห็นไหม เดี๋ยวมึงไม่เชื่อกูนะเดี๋ยว ถ้าคนไหนไม่เชื่อผมเดี๋ยวผมพาไปดู เดี๋ยววันที่แบบว่า วันไหนมันไม่รู้ตัวผมจะพาไป แล้วไปดูเลย ไอ้เหี้ย มันมีจริง ป้าป้า ป้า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 พ่อมึง
กำลังจะกินข้าวกูกินไม่ลงเลย
เออ ไอแลน ไอจุ้ยมึงตามคนมาดิ
ได้พี่ได้แป๊บนึงนะผมตามแป๊บ
มึงเพิ่มอะไร
ไม่ผมว่า ตอนที่เฮียบอกสร้างกราฟแบบผม
ทำทรงเคี้ยวหนมที่จริงเคี้ยวแหนมแบบนี้ก็ไม่เอา
ที่เฮีย
ไม่มึงหนึ่งหนึ่งอ่ะ player มึงสู้เขาไม่ได้อ่ะพี่พูดถูกไหม
ใช่ใช่
ไม้อะมึงสู้ไม่ได้อยู่แล้วมึงยังเล่นไม้กับมีดมึงยังไม่ได้เว้ยมึงก็ควรอ่ะออกมา
ผมได้ยินเสียงเฮียปุ๊บผมปั๊มยาจะออกแล้วไม่มีสไลด์เว้ยโทษยี่หลีจังหวัดน่ะนะ
เดี๋ยว ถ้ากูยังเห็นใครแบบป๊าป๊ามามานะไอ้เย็ดแม่อยู่แลนแล้วแบบป๊าป๊ามามาอุ้มลูกแล้วก็ยืนแอคอะเดี๋ยวเคลียร์นะ ไอแลนออกกี่คน
สี่คนครับ
อ่ะ
เฮียวันทองเฮียเด็กเฮียเดแล้วก็สกอตติ
สี่คนไม่บอกว่าที่เหลือไอคนออกไม่ต้องเข้ามาก็ได้เพราะว่า มันพ้นวิกฤตการแก๊งไปแล้วแต่คนที่ยังเล่นแก๊งอยู่ให้เข้ามา เซิร์ฟ5นะเซิร์ฟ5นะ